สบายดีเด้อพี่น้อง สบายดีตอนเช้า พบพ้อกับช่องเป้บ่าวลาวบ้านนาคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิไปไสสองสาวอันนี้
สบายดีพี่น้อง สบายดีพี่น้อง
สิไปไส สิเข้าป่าล่าเห็ดนั่นเองพี่น้อง บ่ฮู้ว่าสิได้บ่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเป้ภูมิใจหลายหลายพี่น้อง ธรรมชาติที่บ่าวเป้มักที่สุดก็คือทุ่งไร่ทุ่งนานั่นเองพี่น้อง บรรยากาศยามเช้าๆ ตะเว็นกำลังออกพี่น้อง มื้อนี้สิพาไปหาเห็ดแต่เช้าๆ พี่น้อง ปล่อยงัวปล่อยควายปล่อยแบ้ เกือเป็ดเกือไก่เป็นที่เรียบร้อยแล้วก็พี่น้อง มื้อนี้สิหมานอยู่บ่สองสาว <laughs> หมานแน่นอน สีแดงกับสีเหลืองไปล่าพี่น้องเอ้ย บ่าวเป้สีฟ้าพี่น้อง สามสี กะสิไป ตอนนี้กะย่างลัดท่งอยู่พี่น้อง ท่งไฮ่ท่งนากว้างพี่น้อง ไฮ่นากะ มื้อนี้กะสิพาไปป่าไปดงพี่น้อง กะติดตามไปเบิ่งนำกันเด้อว่ามื้อนี้บ่าวเป้สิได้เห็ดอยู่บ่พี่น้อง เขาว่าช่วงนี้เห็ดออกแต่หัวปีพี่น้อง เห็ดละโงกนั่นเอง เห็ดขม เห็ดเผิ้งจ้ะพี่น้อง บ่าวเป้ก็สิไปกันเลยเด้อจ้ะพี่น้อง พ้อกันอยู่แต่ป่าพุ้นแหละ สองสาวชวนกันย่างไปก่อนพี่น้อง ขึ้นนะ ธรรมชาติดีดีพี่น้อง บ่าวเป้ภูมิใจที่สุดพี่น้อง วันที่รอคอยได้ออกมาไฮ่มานา <coughs> ก็ยังเจ็บคออยู่พี่น้องเอ้ย ยังบ่หายดีปานใด ครับ ไปพบพ้ออยู่ป่าอยู่ดงพุ้นเด้อพี่น้องเอ้ย สองสาวนี่ก็ย่างดงๆ พี่น้อง ป๊าด น้องดอน น้ำเต็มฮ่อง ปกติแต่เก่าไม่ได้ได้เนาะ ปีนี้ป๊าด พี่น้องเอ้ย เบิ่งขวายลงแมบคุณเนาะ แต่ละปีนี้น้ำบ่ได้หลายเด้อพี่น้อง ส่ำนี้นะ ปีนี้นะฝนดีแต่หัวปี เห็ดก็ออกแต่หัวปีพี่น้อง แต่ว่าย่างก็บ่ทันฮอดดงฮอดป่าจักเทื่อเด้อพี่น้อง นี่ผ่านเทงนี่เข้าไปก็เป็นป่าเป็นดงพี่น้อง บ่รู้ว่าวันนี้จะหมานเห็ดคือเขาบ่ หรือว่าไปเลาะป่าหลิ้นซื่อๆ บ่พี่น้องเอ้ย <laughs> ยังบ่ทันฮอดป่าเทื่อ งัวควายก็สิเจ้า เขาเจ้าปล่อยแต่เช้าๆ เนาะน้องรันน้องนุ่น เขาเจ้าปล่อยแต่เช้าขนาด หญ้าก็ป่งพี่น้อง ผู้หญ้าเขียวอุ้มลุ่มอยู่ สมพอดอกงัวควายยังมาแต่เช้าแท้นี่ งัวบ่าวเป้ก็แต่ละมื้อก็มันมาแท้นี่แหละพี่น้องเอ้ย นี่แหละ มื้อนี้ออกล่าป่าล่าเห็ด พาพี่น้องไปสมป่าเด้อพี่น้องมื้อนี้ วิ่งวิ่งวิ่ง สองสาว ลุย มื้อนี้ พี่น้อง เห็นเห็ดอยู่บ่พี่น้อง เห็นเห็ดบ่น้อ ว้าย พี่น้อง อ๋อ เห็ดพี่น้องเอ้ย นี่นะ อ๋อ ตก สบายดีพี่น้องอีกเทื่อนะจ๊ะพี่น้อง มื้อแรกแหกมานพี่น้องเอ้ย เห็ดดินพี่น้องนี่นะ ตัวเห็ดหน้าแรกพี่น้องเอ้ย ดอกป๊าดแน่นตึกๆ พี่น้อง นี่ตีให้เบิ่งก็ได้เด้อพี่น้อง บ่าวเป้นี่ หาหยังกะมานพี่น้อง บ่าวหล่อ หามาน หากินมานเด้อพี่น้องเอ้ย ป๊าด จักดอกว่ะพี่น้องนี่นะ นี่ หนึ่งดอก สองดอก สามดอก สี่ห้าดอก ไหวบ่พี่น้อง ไหวบ่ <laughs> ดอกเห็ดเด้อ อย่าว่าไป น้องนนท์เห็นบ่ หาแน่ติ ป๊าด พี่น้องต้องเที่ยวหา ว้าว เห็นอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย ตาอ่อนสอนแท้ ฮอดป่าฮอดดงมากับพี่น้อง ผ่านเชงมาก็ลงงัวก็ลงขวายเด้อพี่น้องเอ้ย มันมาแต่เช้าแหม งัวควายก็สงสัยมันสิไปหากินดอกเห็ดบ่น้องดอน นะ ป๊า ดอกจูมได้แกงแล้วพี่น้องมื้อนี้ อ้าย เห็นอีกแล้วพี่น้อง มานเด้อ โอ้ย บุกคักบุกแน่พี่น้อง แตงสิบ่ตอดข่อยบ่ นี่นะ เห็ดหยังน้องดอนนี่นะ อ้า เน่า เห็ดเผิ้งเนาะ พี่น้องเอ้ย เน่า
เน่าเลย
โอ้ น้ำนี่ก็ ออกป่ามือแรกสายนุ่นทางเจ้า มาเบิ่งด้วย ได้กี่ดอกน้องล่ะ เอามาใส่แล้วไหม หานำกันบ่ใส่นำกัน โอ้เบิ่งด้วย
ละโงก
โอ้ไป <laughs> เฮ็ดฟีเวอร์ ป้าน้องนุ่นเพิ่นก็มานอยู่ได้ มานก็มานดอกเท่าโอ้ยผู้สาวขึ้นใหม่ยังมานเฮ็ดเท่า บัดผู้บ่าวสิมานผู้หนุ่มบ่เนาะหรือมานผู้เฒ่าคือกันสิเฮ็ดบ่ ดอกหาเด้อจ่ายให้เด้อนุ่นเด้อ พี่น้องมาพี่น้องมื้อนี้มาชมป่าหาเฮ็ดนำบ่าวเป้เด้อพี่น้อง มานเฮ็ดละโง่นี่กว่าจักดอกเด้อ <laughs> พี่น้อง ว่าไปแล้วก็ได้บ่าวเป้นะก็ได้ออกป่าออกดงนะครับเมิดที เฮ็ดตายล่มเบิด ทั้งเฒ่าทั้งล่มน้องดอน
แม่น
<laughs> ว่าไปพี่น้องว่าไป หาเบิ่งเด้อฟองหาโฮเฮ็ดละโงกเด้อ มันเจอดอกมันซ้ำกระต้าเนี่ยพี่น้องคนดอกบานนี่ซ้ำกระต้าพี่เด้อ <laughs> มื้อนี้กะโม่นี่หาในน้อยหนึงพี่น้องบ่าวเป้ดีใจได้ออกมาป่ามื้อนี้ฮะ กักโตอยู่ในบ้านหลังใหม่เป็น อาทิตย์กว่า2 อาทิตย์คุณบ่น้องดอนประมาณพุ่นแล้วเนาะ อ้าว บ่ว่าสิมาจะสองสามดอกอยู่เดียวมันบ่พี่น้อง เลาะหาแนวคักๆนู่น ดาวเป้บ่าวเป้ก็สิเลาะไปพูนพุ่นละพี่น้องเลาะป่าเลาะดงไก่ได้พี่น้องเอ้ย บ่าวเป้พาพี่น้องไปสมป่าหาเห็ดมื้อนี้ ไก่เด้อ คุณนุ่นเลาะลงเด้อคุณไป เลาะไปพุ่น เลาะไปทางพุ่นแล้วก็ตีไปพุ่นยาวเป็นยาวเห่ามื้อนี้สามไอ้น้องพาทัวร์
พี่น้องเบิ่งอ้ายเป้กับน้องนุ่นย่างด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 งย่านแต่มีทันเฮ็ด
อ้อบ่น้อไปป่าใหม่นี่เนาะ
ท่าแน่เป้ท่าแน่
โอ้ยสิมาก็ว่ามาได้ไปป่าใหม่ได้นี่นะ
ย่างไหวฮะจะหาขอจะนา จะเก็บเลย
เฮ็ดโอ้ยเฮ็ดที่เบอร์พี่น้องเอ้ยสิลงไปป่าบอนไม้พี่น้องพูดพุ่นละเครื่องสูงพุ่นละพาพี่น้องไปเที่ยวมื้อนี้ ที่เธอก็ไปเที่ยวนะนึง
เที่ยวป่า
เที่ยวป่านำกันเด้อพี่น้อง เมียอายเอ้ย
เสร็จวันนี้อ้ายเป้ห้องหาลูกหาเมียเลยจ้ะพี่น้อง
สั่งว่าเจ้าป้าลาลาย ให้อายอยู่กลางป่าเทนอนอ สั่งว่าเจ้าบ่รู้ตนอายแน่บ่นอ สั่งว่าเจ้าบ่คิดฮอดอายแน่บ่น้อ คิดฮอดเด้อ เจ้าคือป้าให้อายขึ้นมาบ้าน เจ้าบ่คิดฮอดอายแน่บ่น้อ โอ้ เห็นบ่เนิน โอ้ยพี่น้องเอ้ย ป้านี่ก็บ่ได้แดกจักดอก เบิ่งเป็นตาได้แท้ๆเนาะพี่น้อง ที่ข้ามมาป้านี่นู่นมาเบิ่งถ้าป้านี่ ปกติเห็นละโงกมันออดลายได้เท่านี้นะ บุญพลาบ่ซอยอยู่ไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงฮอดมือหนึ่งก็ต้องมั่งเกือจังน้ำดับไฟ ใจผสมสร้างแล้วก็มีแนวมั่งลงใด หัวใจคนเล่นเป็นไงเสื้อบ่ได้หัวใจคน โอ้โอละนอ โอ้โอละนอ เมื่อบ่มีตัวตนคงมีเหตุผลเดียวคือเบิดใจ ก็เลยจงน้ำตาพาไหลนอมือนี้10 ปีลั่น20 ปีร่อนบ่ได้ทำหน้าที่ เป็นที่ในมืออกหัก ก็เลยจงน้ำตายทาหัว ในมือ เจ็บนาง โอละนอกความหักจากที่ห้ามดอกแนวใด บ่ให้น้ำตาต้องปวง จะได้เฮ็ดพอดอกคือย่างตามก้นก็ดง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 อยู่ไม่ง่ายอันนี้โอ๊ย แง่ง่าย หาเฮ็ดหาคอนบ่นี่ จะมาห้องเพลงสุดหนอแค่นี้ ไปเฮ็ดอันนี้พี่น้อง อย่าห้องเพลงก็เห็นแล้วได้นี่นะ ว่าไปเฮ็ดกำลังออก เด็ดตีนมังกร เฮ็ดโบสพี่น้องเอ้ยนี่อ่อนๆ ปกติคือว่าเฮ็ดเธอนี่มันอ่อนหลายหลาย ประมาณพอดอกเลยบ่สิจัดให้เบิ่ง พี่น้องเอ้ยของได้แก่อยู่บ่ เฮ็ดมันก็ได้5 ดอก6 ดอกในนานี้นะ นี่นะ เมื่อไปแม่ก็แก่งสำนีน้องๆดอนเนาะ
แม่น
<laughs> ได้หน่อยได้หลายเราแก่งบ่ซน ไม่เท่าอันนะ เออนุ่นช่องเมื่อคักเด้อป้าที่นั่นน่ะเป็นตาได้ใช่ไหม อะเฮเฮลาฮาอะฮาเฮลาฮีอีฮีฮีลา อะปะบังซงอะปะบังซงปะบังลงบังลงบังลงผีบ้านะเขาว่าผีบ้าแล้วมาเฮ็ดแล้วมาหล่ำ <laughs> ว่าไปว่าแต่ตัวเองพี่น้องป้าพี่น้องเอ้ย
อันนี้เห็ดละโงกบอก
ฮะ
เห็ดละโงกบอก
ว้าวไปเอาเฮ็ดพี่เบอร์ก็ขี้เล่งกิ
เห็ดละโงกนี่
เอาเฮ็ดละโงกนี่เฮ็ดละโงกพี่น้องเอ้ย นี่สู่เบิ่งแน่พี่น้องนี่นะสู่เบิ่งพี่น้องเบิ่งแน่โอ้โหมาแล้วพี่น้องเอ้ยจูบในจากป้านั่นก็ อื้อหอม อื้อหอม อื้อหืออื้อหืออื้อหือโน้นค่อยมาแล้วดอกหนึ่ง ฮัลโหลมาเบิ่ง
ขนมเบิ่งห้องเห็ดละโงก
พี่น้องเอ้ยนี่ อ่ะอยู่ซึ่งด้านนู้นคอยยืนด้านคอยยืนนะปก ยูทูบ 1 2 3 <laughs> ยิงแค่ห้างให้พี่น้องเบิ่ง แม่น
นี่
เบิ่งขอย่านเฮ็ดนะ
เขามีเอาอันนี้มา
แม่น่ะนุ่นเอ้ยแม่ละไปย่างไปหาเบิ่งแถวนั้นหมู่มันเห็นแถวนั้น
อันนี้มันย่อพอดีงามเหลือก้น
มาแล้วพี่น้องดอกหนึ่งใส่กระตาก่อนพี่น้องเอ้ยโอ้ยดอกกระดอกจู่พี่น้องดีใจเด้ กำลังจมหา กันบ่ห้องเพลงก็บ่มาพี่น้องเอ้ย นุ่นจะไปหาควาตัวนั้นเป็นเปิ้ลนุ่น ไปหาควาเบิ่งนั่นเป็นเปิ้ลจ้ะ ฉะนั้นแหละอ้อมพุ่นเด้ออ้อมพุ่นเด้อสุล่างมันสิอ้อมแท้ขนาดนี้เด้อ ตู้ตู้ตู้รุดตู้รุดตู้ได้ดอกหนึ่งแล้วพี่น้องเอ้ย ดีใจเด้มานเฮ็ดละโงกปีแรก ในรอบปี เฮ็ดยังนี่นะ แม่นุ่นมันมานเฮ็ดนี่บูจักดอน นี่นะ อันนี้นะเฮ็ดพี่เบอร์พี่น้องเอ้ย มันจะคือเฮ็ดละโงก ต้องชอบมันที่ แมงซ้ายแมงฟ้าก่อนเปิดสิเห็นดอกไง
แม่
เห็นป่ะดอน
เฮ็ด
ฮะ บ่ได้กระนุน เห็นป่ะดอน
เห็นแหละ
ฮะใช่
สบายดีพี่น้อง
ป้าดน้องดอน ป้าพี่น้องน้องดอนมาน ใส่กระตาเร็วเอามาใส่ เฮ็ดยังน้องดอน
เห็ดดิน
เฮ็ดดินเนาะไปไปไปเบิ่งน้ำนุ่นไปไปไปมันได้เฮ็ดนะ เฮ็ดดินเฮ็ดละโงกเฮ็ดอีหยังก็ออกพี่น้องเดินนี่นะ ฮะใช่
เห็นบ่เห็นอยู่
สายนุ่น มาอยู่ตีจักระ ป้าจักดอก
สบายดีพี่น้อง
จักดอก
สามดอก
ป้าสามดอกเอ้ยคือมานแท้น้องคอย
เห็นแต่ดอกจุ่มๆพี่น้อง
มาใส่เบิ่งเบิ่งเบิ่ง พี่น้องนี่นะ
จนเคเฮ็ดดอก <laughs> หาเคลงเบิ่ง
<laughs> ใส่กระตา เฮ็ดกะสว่าเห็นป้าละดอกสองดอกเนาะ ไปไปข้ามไปพังพุ่นพังพุ่นข่อยกะเบิ่งเห็นแน่นอนเฮ็ดละโงก ตอนนี้สิล่าเห็ดละโงกพี่น้องเอ้ยอยากกินเพราะว่าปีนี้มันออกแต่โหปีเนาะนุ่นเนาะไผเคยเห็น ก็สิห้าม ห้องน้อยๆนี่ขึ้นไปพุ่นละพี่น้องพูป้าตัวหน้าพู
เห็นแหละ
เห็นนี่นะด้าน
โอ้
ป้า ป้ามาเดินกับป้านี่พี่น้องป้านี่นะ
นี่พ่อ นี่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 
ลอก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 
นี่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 
ป้าคือลายแท้พี่น้องนี่นะ
งามอะไรพี่น้อง งามอะไร
เนาะ เอา มันคือออกลายแท้ เอามันเลย
ตัวนี้เป็น <laughs> ตัวนี้นะเป็น <laughs> มันเฮ
<laughs> โมนลายพี่น้องมาเฮ็ดมื้อนี้โมนลายเอาใส่
ไม่ได้ก็ง่อย ได้ก็ยิ้มค่อย
บ่ได้กะง่อยนั่นแหล้วเนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยตัวเน่าก็มีนี่นะเนาะนี่เน่านี่นะบ่ นี่พี่น้องได้ลายเลยเด้อนี่ ได้พอแก่งอะเด้อพี่น้อง เห็นนี่บ่นุ่น หากะคักสู้เฮ็ดดังโง่แฮงแซ่บเด้อ
ตัวนี้ลองตัวนี้
มีดอกเน่าดอกจุ่มดอก แน่นพี่น้องเอ้ยเอาใส่ ปลาพี่น้องมีแต่เฮ็ดลังโง่ได้อยู่นี่นะ เฮ็ดดังโง่ ดังดวงดวง ท่านี้สิเอ้าผู้ใดเอาก่อนนี่นะ ดอน <laughs> ไปมาห้าลำกันพี่น้องเอ้ยคนเองเอาเองกันตู้กัน ป้านุ่นเห็นอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเมื่อนี่ป้าทะลุแน่นอนจ้าไปน้องมา <laughs> สิบ่ทะลุกับเบิ้งเอาพี่น้อง โพดโผล่ไรเด้มาก่อนนี่จังว่าบ่เห็นกายประเทศ นั่นเนาะ เอาเป็นเอาเอาเป็นเอา ใครเบิ่งนุ่นนั่นเบอร์ตองนั่นดูๆนี่นะ นี่เบอร์ตองบ่นี่นะ บ่เห็นเนาะ ภาพเบิ่งนั่นก็แม่นเนาะเฮากายมันบ่จักเฮาบ่ได้ปืด เนาะ ไปไปไป
มันเป็นเครื่องโห้ยได้
ไปเฮ็ดละโงกอีปั่นกัน จงไว้เขาเอาแน่อย่าเอาผู้เดียวหมดไหมเขาให้ได้เข้ามาตำรางเฮา พี่น้องเอ้ยมื้อนี้บาเป้น่ะตื่นตั้งแต่ตี 4ตี 3ตื่นลงมาอาบน้ำแล่นออกมาหนาแต่เช้าๆเลยแต่สิลงคลิปซ่าเนี่ยเด้อพี่น้องเพราะว่าอยู่ป่าอยู่ดงมันบ่มีสัญญาณนะน้องนุ่นเนาะ
อืม
บ่มีสัญญาณเด้อพี่น้องอยู่ป่าอยู่ดงมีแต่ กลับไปลงอยู่แต่หน้าพุ่นแหละ คิดเบิ่งลงทุนมาเฮ็ดมื้อนี้พี่น้อง ท้องว่างหรือบ่ได้กินฮอดข้าวแล้วน้องนุ่นน้องดอน
แม่
<laughs> บ่ได้กินฮอดข้าวพี่น้องเอ้ยไปไปไปขึ้นหาเลาะขึ้นอยู่ถึงผู้ขึ้นไปเฮ็ดละโงก ยัง ไปไปนุ่น ไปเลาะล่า หาเฮ็ด อ้าว สองไอ้น้องนี่กินยังเงียบๆ เงียบๆ หิวข้าวแล้วบ่บัดนี้
มาตั้งไกลจ้ะพี่น้อง
ป้าพี่น้องมาตั้งไกล
ใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย
มาบ่ง่ายบ่นุ่น นี่จ้ะพี่น้อง บ่หวานบ่ หมากนี่ส่วนหลายได้นกมากินพี่น้อง ช่วงนี้เป็นยามนกยามหนู เพราะว่ามันเห็ดโกนอ่อนอ้อลูกพี่น้องเอ้ย ช่วงบ่าวเป้ยังน้อย บ่าวเป้ไปหาขึ้นแต่ต้นไม้ได้ ตอนเรียนอยู่ ป.4 ป.5 ไปหาขึ้นแต่กกไม้ช่วงเนี่ยพี่น้อง บ่าวเป้นะ และยังขึ้นกกไม้เก่งนะ สาเหตุไปหาโกนนกพี่น้อง ตามกกไม้จิก ไม้เสือ ไม้หางพี่น้อง กกสูงๆ บ่าวเป้ก็ขึ้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าอยากได้นกเมือเลี้ยงนั่นเอง เวลายามหนาวแล้วบ่าวเป้ปล่อย เพราะว่าวันเกิดบ่าวเป้แล้วบ่าวเป้ปล่อยนก เอามาเด้อ ยังสิกินอยู่ หิวข้าวแท้ๆ เด็กน้อยสองคนนี่ ไปไปไป ไปหาเห็ดอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็กลับเฮา อันนี้ก็ได้พอแกงเลยพี่น้อง ไปพี่น้องเอ้ย นุ่น ด้อนเคเบิ่งดูด้อน หมามีฐานพันนี้นะ ป้า ตีนบางใหญ่บางใหญ่เนาะ เขาเอาใหม่ๆ เลยนี่นะ พุ้นนะพี่น้อง ตีนเห็ดละโงก ป้าเนาะ น้องดอน
มาไม่
เป็นชายเลยเขาเอานี่นะ ใหม่ๆ เลย แม่นสาวหลังบ่หมาเราหมาแต่เช้า
ไม่แม่นดอก
ใหม่ๆ เลยเขาเอาเนาะ ไปไป
ฝรั่งน่ารัก
<laughs> ตูนใส่ข้าวเลยพี่น้อง ปานนั้นสิจงให้เขาเอา บัดสุดท้ายเขาเอาก่อน
ขายจะเขาเล่นเหมือนหนัง
เนาะ เห็ดละโงกมันอยู่พื้น เฮาเทเอาเห็ดอันนั้นเนาะ
มันคือดิน
ป้ากันหาได้หมู่นี่เฮาเมือเลย บักหลายๆ ดอกหนึ่งสิ ห้าดอกพุ้นน่ะ
ดอกใบเพิ่มเพิ่ม
ตีนมันบางใหญ่บางใหญ่พี่น้องเอ้ย ไปไป เลาะขึ้นไปหาที่พุ้นอีกหน่อยหนึ่งแล้วก็เมือ แดดออกแล้วลอยละ
เอาหาแล้ว
หากะบางทีเขามีเห็นเด้อ
เขาเลาะมามีได้จักดอก
<laughs> เขากายกินพี่น้องบ่มีจักดอก สวัสดีพี่น้อง <laughs> หาเห็ดโทเมิดที่พี่น้อง ทมไหนตั้งใกล้ก่อน ก็ได้พอแกงพี่น้องเอ้ยนี่ ได้หลายเติบพี่น้องเนาะ มานอหลีพี่น้องเอ้ย นี่นะคอยแผงเห็ดละโงกไอ้นะ ถ้าว่าเขาบ่เอาตัวนั้นนะป้าพี่น้องเอ้ย เครื่องกระต้าหรือบ่เป้ได้นะ เบิ่งนี่ดอกกว่านี่พี่น้อง ดอกใหญ่นะ แต่เขาเจ้าเอาก่อน มื้อนี้นะแดดออกแล้วพี่น้อง แจ่มๆ อยู่ทางล่างน้องดอนนะ แดดออกแล้วก็สิพากันกลับแหละ เพราะว่าเห็ดก็ได้พอแกงแล้วพี่น้อง
ข้าวยังไม่ได้กิน
ข้าวก็ยังบ่ได้กินพี่น้องเอ้ย หานี่ออกป่ายามใดหามายามนั้นเนาะ บ่เคยพลาดพี่น้อง บ่าวเป้ไปกับน้องสองคนเนี่ย สามอ้ายน้องพาล่าพี่น้อง พาทัวร์ ทัวร์ป่าทัวร์ดง บ่ได้ทัวร์ในเมืองเด้พี่น้อง ไอ้พี่น้อง มาเทื่อนี้บ่าวเป้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง เป้ขอบอกขอบใจอ้ายเอื้อยหมดสู่คู่สู่คนเด้อ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวเป้เด้อจ้าพี่น้อง สิ่งสำคัญที่สุดเป้ก็ขอบใจทีมงานเจ๊อำมาลาหลายๆ เด้อ ที่ผลักดันบ่าวเป้มาถึงจุดนี้เด้อจ้าพี่น้อง สำบายดี
สบายดี
เมือไปเฮาต้องหาเก็บยอดติ้วอีกเนาะ แกงใส่ ป๊าดโห ส้มเปรี้ยวคักขนาดเนาะ หาใบส้มแอบนำมาใส่แกงเห็ดพี่น้องเอ้ย มื้อนี้หมดละเนาะ ไปกลับเฮา เมือ เมือ สิกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้อง บ่าวเป้ก็สิเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อจ้าพี่น้อง บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
พ้อกันคลิปหน้าเด้อ ไปไป เมือเฮาบาดนี้พี่น้อง